พี่หลวงอยู่ขนาบหนักที่ปากพนังกับจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้อง กับพี่หลวงจงมาที่ร้านฝาแฝดกับ เนี่ยพี่น้องพี่หลวงจงสั่ง อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องเลตหน้าตาก็ เลที่จันนะว่าไม่ต้องเติมแต่งเลยแล้วครับแต่ว่า พี่หลวงจงต้องใจเป็ดจะอิดเลยครับไอ้อันนั้นต้องใจอยู่แล้วครับเดี๋ยวลงเล่ครับว่ารสชาติมันปรือมั้ง โรยดีปรีก่อนครับ ยายเป็ดมางนะครับเป็ดบางไม่ไหวพี่น้องแซ่บ แซ่บคอครับ ลงเล่ครับ
ไม่กินข้าว
ทำไมนู่ใจตะกิดก่อน กูราป่า
เป็นยำก็ยำเนี่ย
สาหัสพี่น้องคือกล้องก็ โลกามากับไม่ตันเลยเลยโปกาตันตันทางหลัง ก็จังดวนมาก็จะเวมานังมั่งกับแล้วก็ตู้กับไปตรงอะไรแบบนั้นในบริการตั้งตีครับพี่น้อง อืม ในในก็มาแล้วพี่น้องเออตรง มาเวร้านนี้แต่ก่อนร้านกว้างเป็ดกับกระนาบหนักปากปะนั่งครับ
แต่แต่ดูที่ว่าลังกาแล้วมาปุ้ม
รสชาติได้หมดเลยพี่น้อง อืม กรอบกับ คือไม่ต้องแต่งได้เลยครับพี่น้องได้พอดีหมดเลยครับเป็นกลางเลยครับรสชาติครับ ยวบยวบพี่น้องเออ จัดเจนเลยพี่น้อง ป้านไปป้านมาอย่าลืมครับ เดี๋ยวพี่ล่วงจงลงไม่รักตีก่อน ติดใจเลยครับ เดี๋ยวตาครับ อืมอืม จดเลขดีดิ
เราแต่เดี๋ยวถึงคนเดี๋ยวมันต้องใจ
อืม
จากที่เกิดตั้งไม่ตันเลย ก็ตั้งเดี๋ยว ก็ไม่ได้แน่นอน
อืม
กำกำเนาะ
อืมอืมอืม นายลงเองแล้วมาแล้วหนังหลุดแล้ว
ตักให้เต็มจอนปูนปูน
อืม
หรือยัดไส้ไปในกลามสุด
อืมอืม
หรือเกียร์
แล้วมาเลย
ฮะ
มาเลย
ผมจองตัวแล้วแล้วหนังอินอยู่นี่
โอ้ตรงตัวแล้ว ตรงตัวแล้วก็ตามไปเดี๋ยวพี่หลวงจงเอาก่อน ยวบยวบกับ